สวัสดีเพื่อนๆสาวกคนรักนาฬิกาทุกคนนะครับ คลิปนี้จะเป็นคลิปพิเศษอีกคลิปหนึ่งนะครับ ผมจะพาเพื่อนๆมาเลือกนาฬิกาที่งาน siam paragon watch fair นะครับ วันนี้ผมจะมาดู Longines สองรุ่นที่ผมเคยพาเพื่อนๆไปดูในงานเปิดตัว อย่างที่ผมเคยพูดกับเพื่อนๆไว้นะครับว่าเป็น สอง รุ่นที่ผมชอบมากๆ โอเคเดี๋ยวเรามาดูนาฬิกา สอง รุ่นที่เป็นไฮไลท์ของวันนี้นะครับ พี่หน่อยเอามาให้เราดูขอบคุณนะครับพี่หน่อยครับ พี่หน่อยเราเคยเจอกันแล้วในคลิปหนึ่งนะครับ แล้วก็เพื่อนๆถ้าจะมาดูนาฬิกาเนี่ยก็จะเจอพี่หน่อย เจอทุกวันไหมครับพี่หน่อยครับ
ดูทุกวันเลยค่ะ
โอเค งั้นผมขออนุญาตดู สอง เรือนนี้ก่อนนะครับ ขอบคุณนะครับพี่หน่อยครับ เรามาดูนาฬิกาที่ผมชอบเรือนแรกกันก่อนเลยนะครับ เรือนนี้จะเป็น Reinterpretation เอา Longines รุ่นที่สร้างชื่อในอดีตมาทำใหม่นะครับ มีชื่อว่า Ultra-chron ผมเอามาให้ดู สอง เรือนนะครับ เพราะว่าเรือนเนี่ยจะเป็นเรือนจริงที่ยังไม่ได้แกะซีล ส่วนอีกเรือนนึงเนี่ยจะเป็นเรือนตัวโชว์นะครับ จะได้เอามาให้เพื่อนๆได้ดูได้อย่างสะดวกหน่อย ก่อนอื่นผมเล่าประวัติความเป็นมาของ Ultra-chron ก่อน ในสมัยก่อน Longines ก็จะมีนาฬิกาซีรีส์ Ultra-chron อยู่แล้ว โดยชื่อ Ultra-chron เนี่ยมีที่มามาจากนาฬิกาที่จะมีความเที่ยงตรงมากกว่ามาตรฐานโครโนมิเตอร์ อยากให้เพื่อนๆนึกถึงในอดีตนะครับ สมัยก่อนเนี่ยเขาจะเน้นแข่งขันกันเรื่องความเที่ยงตรง Longines ก็เลยออกนาฬิกาซีรีส์ที่มีความเที่ยงตรงในระดับยิ่งกว่าโครโนมิเตอร์ก็คือ Ultra Chronometer นะครับ แต่ตัดคำว่า nometer ออกก็เหลือ Ultra-chron อย่างเดียวโดยนาฬิกาเรือนเนี่ยจะมาทำการ reinterpretation หรือตีความใหม่นะครับ แล้วก็ทำเป็นนาฬิกาดำน้ำตามสมัยนิยม โดยจะใช้ชื่อว่า Longines Ultra-chron Diver เพราะฉะนั้นนาฬิกาเรือนเนี่ยทีเด็ดของเขาคือเขาจะเดินด้วยความถี่ ห้า เฮิรตซ์หรือ สามหมื่นหกพัน ครั้งต่อชั่วโมง และแน่นอนนะครับที่สำคัญเขาจะมีความเที่ยงตรงในระดับบวกลบ สอง วินาทีต่อวัน โดยได้รับการรับรองในระดับ Ultra-chron Officially Certified Chronometer นะครับจากสถาบัน Time Labs โดยการทดสอบของเขาเนี่ยจะทำการทดสอบหลังจากนาฬิกาประกอบเป็นตัวเรือนมีเข็มมีอะไรเรียบร้อยแล้วนะครับ แล้วค่อยทดสอบเพราะฉะนั้นความผิดเพี้ยนที่เกิดจากการประกอบเนี่ยก็จะน้อยกว่าเครื่องที่ผ่านมาตรฐานโครโนมิเตอร์ธรรมดา และที่สำคัญเครื่องรุ่นนี้เป็นเครื่องที่ผลิตโดย Longines เองเลยนะครับ หรือว่าเป็นเครื่อง in-house Caliber แอล แปดสามหกจุดหก โดยใช้ตัว balance spring เป็นแบบซิลิคอนด้วยนะครับ แน่นอนเครื่อง in-house เนี่ยเราก็จะให้คุณค่ามากกว่าเครื่อง อี ที เอ พอสมควรอยู่แล้วและนี่ก็เป็นอีกสาเหตุหนึ่งนะครับที่ทำให้ผมชอบนาฬิกาเรือนนี้มากๆ เพราะว่าแน่นอนเครื่อง In-house ก็ยกระดับให้เขาไปเทียบชั้นกับนาฬิกาในระดับ High End บวกกับความเที่ยงตรงที่สูงกว่านาฬิกาในระดับ High End หลายๆเรือนหรือแทบทุกเรือนด้วยซ้ำเพราะฉะนั้นตอนนี้ Longines ก็ถือว่ามีศักดิ์มีสีไม่เป็นรองใครเลยล่ะจุดที่ผมชอบอีกจุดหนึ่งนะครับ ตัวเรือนของเขาเนี่ยจะมากับกระจกบล็อก sapphire crystal พอมองข้างๆเนี่ยเราจะเห็นเป็นรูปทรงโดมขึ้นมานะครับทำให้ตัวนาฬิกาดูคลาสสิก เรือนเนี่ยให้ตัว bezel insert นะครับเป็นกระจก sapphire เพราะฉะนั้นเขาก็จะกันรอยขีดข่วนได้ดีเลย ตัวขอบ bezel ก็จะตามมาตรฐานนาฬิกาดำน้ำคือจะหมุนได้ทิศทางเดียว มีความละเอียด หนึ่งร้อยยี่สิบ คลิก feeling ความรู้สึกในการหมุนก็แน่นหนานะครับ ความสัมผัสดูนุ่มนวลสมกับเป็นนาฬิกาในระดับ high-end จะให้ตัวเรือนเป็นทรงถังเบียร์นะครับ มีการขัดปัดเงาตรงขอบไว้นะครับ ใหญ่กว่าคำว่า beveling นิดนึง การปัดเงา การปัดด้านก็มีความละเอียดตามมาตรฐานของ Longines เลยดูสวยงามเนียบเลย เราจะเห็นได้ว่ารอยตัดขอบของเขาเนี่ยก็จะคมเนียบเลย จะมากับฝาหลังแบบขันเกลียวปิดทึบนะครับ กันน้ำได้ในระดับ สามร้อย เมตร จุดที่ผมชอบอีกจุดหนึ่งนะครับ ก็คือตัวล็อกสาย ตัวล็อกสายเนี่ยเขาจะดีไซน์ใหม่นะครับ ดูสวยงามลงตัว ดูรับกับตัวสายในแบบ หก ลิงก์นะครับ ดูคลาสสิกสวยงามรับกับตัวเรือนที่เป็นทรงถังเบียร์ เรือนเนี่ยจะมีราคา หนึ่งแสนสามหมื่นหกพันห้าร้อย บาทนะครับ ในกล่องเนี่ยเขาก็จะมีสายแบบนาโต้มาให้ด้วย โดยเขาก็จะมีอีกรุ่นหนึ่งนะครับที่มาพร้อมกับสายหนังสำหรับเพื่อนๆที่ชอบความคลาสสิกเนี่ย รุ่นที่เป็นสายหนังจะราคา หนึ่งแสนสองหมื่นแปดพันเจ็ดร้อย บาท ผมว่าเหมาะเลยนะครับ เดี๋ยวขึ้นข้อให้ดูขนาดตัวเรือน สี่สิบสาม มิลลิเมตรอยู่บนข้อมือ เจ็ด นิ้วผมเนี่ยผมมองว่ายังไงก็สวยแน่นอน เดี๋ยวมาดูกันนะครับ แน่นอนนะครับ เห็นแค่ตัวเลขก็พอเดาได้แล้วว่าอยู่บนข้อมือขนาด เจ็ด นิ้วผมเนี่ยสวยแน่ๆ วันนี้ผมตั้งใจจะใส่นาฬิกา Longines Ultra-chron ในยุคก่อนมาให้ดูนะครับ ที่ผมเล่าให้ฟังว่าเป็น Ultra-chron ที่ในยุค เจ็ดสิบ โดยในยุคนั้นจะเป็นเครื่องไขลานนะครับ ตัวเครื่องสวยงามมากๆ ผมแกะออกมาดูบ่อย และที่สำคัญตัวเครื่องเขาทนทานมากๆนะครับ แน่นอนยุคนั้นเนี่ย Longines เขาเป็นนาฬิกาในระดับเบอร์ต้นๆของโลกเลย ผมลองใส่นาฬิกาเรือน Ultra-chron Diver ให้ดูเต็มๆนะครับ ว่าขึ้นข้อเดียวๆแล้วเขาจะเป็นยังไงเพื่อนๆลองดูด้วยตาตัวเองแล้วกันนะครับ ผมว่าสำหรับผมเนี่ยสวยมากๆ แล้วด้วยความที่รูปทรงของเขาเป็นทรงถังเบียร์คลาสสิกบวกกับกระจกแบบบล็อก sapphire ผมว่า ทำให้เขาใส่กับเสื้อแนวเดรสก็ได้ ชุดแนว casual ก็ได้นะครับ ดูเข้ากันกับสูทที่ผมใส่ในวันนี้ลงตัวเลย เพื่อนๆคนไหนที่เห็นแล้วชอบนะครับ อย่าลืมแวะมาดูที่งาน siam paragon watch fair นะครับ ที่งานเขาก็จะมีตัวเป็นๆให้เพื่อนๆได้จับได้ลองขึ้นข้อดูเลย โอเค เดี๋ยวเราไปดูเรือนต่อไปกันเลยนะครับ เรือนต่อไปเนี่ยก็จะเป็นอีกเรือนหนึ่งที่ผมมาเลือกเต็มที่เพราะว่ารักพี่เสียดายน้องนะครับ เป็น Longines Spirit Zulu Time แน่นอนนะครับ ชื่อของเขาก็จะบอกอยู่แล้วว่าเขาอยู่ในซีรีส์ Spirit ของเขาก็คือนาฬิกาในระดับ ห้า ดาวนะครับ ห้า ดาวหมายถึงว่าทั้งคุณภาพงานผลิตสูงสุด และก็เครื่องที่ผ่านมาตรฐานโคโนมิเตอร์ด้วย โดยมาตรฐานโคโนมิเตอร์ก็คือจะเพี้ยนไม่เกินลบสี่ถึงบวกหกวินาทีต่อวันนะครับ ส่วน Ultra-chron เนี่ยก็จะบวกลบแค่สองวินาทีต่อวัน เพราะฉะนั้นถ้าในแง่ความเที่ยงตรงแน่นอน Ultra-chron ก็เหนือกว่าอยู่พอสมควร แต่สิ่งที่ทำให้ผมติดใจเจ้าซูลูมากๆเนี่ยก็เพราะว่าตัวเรือนของเขานะครับ งานผลิตตัวเรือนของเขาเนี่ยก็ดูดูเนียบสมกับเป็นงานในระดับสูงสุดของ Longines เลยครับ แน่นอนชื่อว่า Time ก็จะหมายถึงว่าเป็นนาฬิกาที่มีฟังก์ชัน จี เอ็ม ที คือบอกเวลาได้ สาม Time Zone โดยจะใช้ขอบหน้าปัดเนี่ยในการบอกเวลา Time Zone ที่สามนะครับ คือเขาจะมีเข็ม จี เอ็ม ที ที่บอกเวลา Time Zone ที่สอง ใช่ไหมครับ แล้วเราก็จะใช้ขอบหน้าปัดเนี่ยในการหมุนบอกเวลา Time Zone ที่สาม ได้เพิ่มขึ้นไป อย่างเช่นตอนเนี้ย สิบ โมงที่ประเทศไทยนะครับ แล้วประเทศญี่ปุ่นเป็นเวลา ห้า โมงเข็ม จี เอ็ม ที ก็จะชี้ที่ ห้า โมงกว่านะครับ เราก็ใช้ความสามารถของขอบหน้าปัดที่หมุนได้เนี่ยมาบอกเวลา Time Zone ที่สาม ได้เลยนะครับ เรือนเนี่ยมากับตัวสายที่เป็นแบบ Quick Release นะครับ คือเขาก็จะมีเดือยออกมาให้เราสามารถกดแล้วถอดสายได้เลย วันไหนที่เราต้องการเปลี่ยนบรรยากาศอย่างเอาสายเหล็กมาใส่เนี่ยเราก็ถอดง่ายๆเลยนะครับ โดยเขาก็จะมีเดือยลักษณะเดียวกันนะครับเนี่ยคือกดตรงนี้นะครับ แล้วก็ดันออกไปก็เอาออกแบบง่ายๆเลย ผมว่า work มากๆนะครับสำหรับเพื่อนๆที่ชอบเปลี่ยนบรรยากาศเปลี่ยนสายบ่อยๆนะครับแล้วการล็อกของเขาเนี่ยก็แน่นหนาเลยใส่กลับเข้าไปก็ดูแน่นไม่มีการหลวมเลย เพราะฉะนั้นตรงนี้ก็จะเป็นจุดได้เปรียบอีกจุดหนึ่งนะครับที่ทำเพื่อนๆที่ชอบนาฬิการุ่นนี้นะครับ แล้วก็จะเขาก็จะมากับเวอร์ชันที่เป็นสายหนัง สายหนังเนี่ยก็ดูสวยไปอีกแบบนะครับดูรักพี่เสียดายน้องเลย เรามาดูราคากันนะครับเวอร์ชันที่เป็นสายหนังเนี่ยจะราคา หนึ่งแสนเจ็ดพันสามร้อย บาทนะครับส่วนสายเหล็กจะราคา หนึ่งแสนหนึ่งหมื่นหนึ่งพันสองร้อย บาท เดี๋ยวผมลองขึ้นข้อให้ดูนะครับ ขึ้นข้อมือในขนาด เจ็ด นิ้วของผมเนี่ย สวยเลยนะครับ สวยมากๆ คือถ้าเทียบกับตัว Ultra-chron Diver เนี่ยพูดเลยว่าถึงตอนเนี้ยผมก็เลือกยากมากๆนะครับ รักพี่เสียดายน้อง ราคาที่แตกต่างกันนิดหน่อยแต่ Ultra-chron ได้ตรงที่เป็นเครื่อง in-house แล้วก็มีความเที่ยงตรงสูงมาก เพราะฉะนั้นถ้าพูดถึงชื่อชั้นศักดิ์ศรีเนี่ยผมก็จะเอนเอียงไปทาง Ultra-chron Diver มากกว่าแต่แน่นอนนะครับ ขึ้นชื่อว่า Spirit เนี่ยก็เป็นนาฬิกาที่งานผลิตเนี้ยบสุดๆอยู่แล้ว ผมขึ้นข้อแล้วให้เพื่อนๆลองช่วยกันดูแล้วกันนะครับ ว่าชอบรุ่นไหนมากกว่ากันนะครับ และสิ่งที่สำคัญที่ผมชอบมากๆสำหรับซีรีส์ Spirit ของเรือนเนี่ยก็คือว่าเขาจะให้หลักชั่วโมงแบบ Apply Marker นะครับ เพราะฉะนั้นเวลาดูตัวจริงเนี่ยเขาก็จะดูมีมิติมากๆนะครับ และแน่นอนนะครับนาฬิกาทั้งสองรุ่นเนี่ยเขารับประกัน ห้า ปี และก่อนจากกันผมขอฝากไว้นิดนึงนะครับสำหรับเพื่อนๆที่ชอบคอนเทนต์แบบเนี้ยคอนเทนต์ที่มีความตรงไปตรงมาเอาข้อมูลนาฬิกาใหม่ๆมาเล่าให้ฟัง อย่าลืมฝากกดไลค์กด Subscribe พวกเราไว้ด้วยนะครับ ส่วนถ้าเพื่อนๆที่ดูจบแล้วมีความคิดเห็นยังไงอย่าลืมทิ้งคอมเมนต์ไว้นะครับ ปกติผมไปตอบทุกคอมเมนต์เลย ขณะนี้เป็นเวลา สิบสองนาฬิกาสามสิบเอ็ดนาทีเจ็ดวินาที ขอบคุณครับ